โอเค สวัสดีเจ้า ไฮเจ้า
ไปไปเตอร์ไปแอลไปเตอร์ไปแอลจังหวัดเจียงไฮ้มาถึงเชียงรายต้องเจอสาวเหนือสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ฟุตบอลร้อยแปด VLOG นะครับแม่มาเจอกับท่านประธานแล้วก็จะพาไปเที่ยวชม ลีโอเชียงรายสเตเดียมนะครับอยู่หน้าสนามบินเลยข้างหน้าผ่านมาปุ๊บจะเห็นกวางเลย
ค่ะ เห็นน้องกวาง
มีอะไรบ้างอ่า
น้องกวาง แล้วก็อันนี้เรียกว่ากวางบอย หรือลัคกี้บอยก็ได้ อันนี้นะคะ
ครับ อ่าเสร็จแล้วก็จะเข้าไปมันจะมีประตูไม้ใหญ่ๆอันนี้ก็เป็นการออกแบบที่สวยมากเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่
เข้ากับเอ่อคล้ายๆเป็นวิถีล้านนาเนาะ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็เหมือนเป็นนักรบประตูเมืองด้วย
เหมือนประตูเมือง อ่าประตูเมืองนะครับ
ค่ะ
เชียงรายสเตเดียมนะครับ เสร็จแล้วบริเวณนี้จะเป็นจุดขายตั๋วในวันแข่งขัน
ค่ะ ใช่
นะครับที่นี่ตั๋ว ราคาเท่าไหร่บ้าง
ราคาเริ่มต้น แปดสิบ บาท
แปดสิบบาท
เราไม่ยอมขึ้นราคานะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อย บาท
อ๋อครับ
ค่ะ แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ คือ วี ไอ พี
อ่าฮะ
แต่ว่าต้องไปซื้อที่เซเว่นค่ะ
อ๋อที่นี่ไม่มีขายฮะ
เซเว่นราคานี้คือราคาก่อนวันแข่งเป็นการซื้อบัตรล่วงหน้า
อืม
แต่ว่าถ้ามาซื้อที่วันแข่งเลยจะเริ่มต้นที่
ครับ
หนึ่งร้อย บาท
อ๋อนะฮะเซเว่นมีขายเฉพาะในเชียงรายหรือว่าทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศนะครับอ่ะอันนี้จะพาไปดูที่ไหนก่อนครับท่านประธาน
ที่ช็อปเมกะสโตร์ของสโมสรค่ะ
อ่านี่นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหทีมงาน
สวัสดีค่ะ ทีมงาน
ปกติประธานมาจ้ำจี้จ้ำไชขายบ้างไหมฮะ ให้อิสระในการขายเองเลยขายดีไหม วันไหนขายดีที่สุดครับวันแข่งขัน แล้ววันธรรมดาอย่างนี้มีนักท่องเที่ยวทั่วไปมาซื้อไหมฮะ ตอนนี้อะไรขายดีที่สุดสินค้าชิ้นไหน เสื้อแข่งพาไปดูหน่อยไหมฮะ
ได้ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
อ่า มีโชว์ถ้วยรางวัล
มีโชว์ถ้วยจำลอง อ่า
อ่า คือจริงๆแล้วจะทำเป็นเป็นมิวเซียมใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าฮะเป็น อ่าเขาเรียกอะไร Hall of Fame อ่านะฮะแต่ว่ายังไม่ได้
อยากทำเป็น Hall of Fame แต่ว่ายังไม่ได้ทำก็เลยเอามาโชว์ที่ช็อปก่อน
ครับ ครับถ้วยใบไหนภูมิใจที่สุด
ค่ะ จริงถ้วยไทยลีก แต่นี้เป็นถ้วยจำลองนะคะ
อ่าฮะ
แชมป์ไทยลีก สองพันสิบเก้า
นี
อัน่นี้ทำจำลองมา
ครับ
กว่าจะเสร็จก็คือนานมาก เพราะว่าช่างต้องหล่อใหม่หมดเลย แล้วก็ ทำใหม่ขึ้นมา เพราะว่าอันนี้ของสมาคมเขาทำที่ต่างประเทศ ดังนั้นเขาไม่มีตัวพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยเราต้องไม่มีบล็อกเราเลยต้อง
อ๋อฮะ ไม่มีบล็อกอืม กี่แชมป์แล้วครับเนี่ยเชียงราย
จ้าง เจ็ดแล้วค่ะ
ไทยลีกหนึ่งครั้ง
ค่ะไทยลีกหนึ่งครั้ง เอฟ เอคัพสามครั้ง
เอฟเอครับ สามครั้งอ่า
แชมเปี้ยนส์คัพสองครั้ง แล้วก็ลีกคัพอีกหนึ่งครั้ง
ฮะ โอ้โห บางทีมทำทีมมาตั้งนานยังไม่เคยได้แชมป์เลยก็มีนะครับนี่เจ็ดถ้วยแล้ว
ค่ะ แต่อันนี้อันนี้เป็นถ้วยจริงด้วยเขายังไม่เอาคืนไปนะคะ เอฟ เอ ครับ
โอ้โห
อันนี้ถ้วยจริง
อ๋อนี่ถ้วยจริงด้วยเอฟเอ
<laughs> ถ้วยจริง
ครับนะครับ
ค่ะอันนี้ถ้วยจำลอง
สามสมัย
สามสมัยค่ะ
สวยมากนะครับ
ค่ะ
เอาละมาดูชุดแข่งขันให้ประธานนะครับเสมือนไลฟ์สดสมมุติว่า
ได้เลย
นี่เป็นเวลาไลฟ์สดที่ประธานจะขายของเพราะว่าเป็นรายได้ที่มาช่วยสโมสรในช่วงของสถานการณ์โควิดแบบนี้เชิญประธานเปิดไลฟ์สดเลยครับพามาเยี่ยมชมแล้วก็ซื้อของที่เชียงราย
ได้เลยค่ะก็ช่วงนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ ของไฮเองเพจไฮนะคะไม่ใช่เพจสโมสรวันนี้ประธานจะต้องมาขายของเพราะว่าเราว่างนะคะแล้วก็เราไม่อยากอยู่เฉยๆอันนี้ก็จะเป็นเสื้อเหย้าของสโมสรเราเองในปีนี้นะคะพิมพ์ลายตรงนี้ตรงบ่าเป็นแบบ abstract มาจากพวกสับปะรด คือเราพยายามจะเน้นของท้องถิ่นนะคะก็เป็นลายสับปะรดนางแลค่ะอันนี้แล้วก็แน่นอนว่าสีเหย้าต้องเป็นสีส้มนะคะแล้วก็ตรงแขนเนี่ยมันจะแบบระบายอากาศได้ด้วยนะแถบขาวตรงนี้อ่ะ ตัวนี้ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ซื้อในไลฟ์นี้วันนี้เราลดเหลือแค่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ สนใจก็คือพิมพ์ เอ็ม หนึ่ง นะคะ เอ็ม หนึ่ง นะคะเพื่อ F ตัวนี้นะคะแล้วก็ไฮก็จะพูดไปเรื่อยๆมีคำถามก็ถามได้เลยนะคะ
นี่
อ่า
ไม่ใช่ขายอย่างเดียว
ไม่ใช่ค่ะอย่างเดียวตอบคำถามด้วยอ่าค่ะ
ตอบคำถามด้วย นะครับโอ้โหนะครับก็ปักหมุดปักหมุดใช่ไหมอ่า
ปักหมุดนะคะอย่าลืมไลค์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
นี่นะฮะแม่ค้าแต่ว่าจริงๆแล้วฉันเป็นประธานบริษัทนะครับโอเคนะครับ
ค่ะ
ชมช็อปกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปชมส่วนอื่นของสนามกันบ้างครับ พอมาข้างหน้าปั๊บจะมีกวางตัวใหญ่ๆที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็พอเข้ามาข้างในพื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับ
ค่ะใช่ ประมาณสี่สิบกว่าไร่ค่ะ
สี่สิบกว่าไร่นะฮะแบ่งออกเป็นกี่โซนเอ่ย
ค่ะ จริงๆแล้วหลักๆก็คือจะมีอาคารออฟฟิศหลังเนี้ยที่สร้างขึ้นตั้งแต่แรกเลยมีอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วจะเป็นที่แสดงสินค้า
ฮะ
โอท็อป
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่ทันได้ทำแล้วทีนี้พี่ฮั่นก็เลยอยากทำทีมฟุตบอลขึ้นมาเราก็เลย
ครับ
มาใช้ที่เนี่ยเมื่อก่อนมีอาคารหลังเดียวแล้วก็เป็นที่เปล่าหมดเลย
ฮะ
ค่ะแล้วก็เราก็เลยกลายเป็นสร้างสนามแข่งตรงนี้นะคะแล้วก็เกิดอาคารหลังนี้อาคารหลักหลังนี้หลังใหญ่ขึ้นมาอาคารห้าชั้น
ฮะ
ค่ะเป็นโซนสนามแข่งเนาะแล้วก็เราก็ค่อยๆต่อเติมมาเรื่อยๆอาคารเนี้ยที่ทุกคนคิดว่ามันทำไมห่างจากสนามเหลือเกินเพราะมันอายุประมาณ
อืมอืมอืม
สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว
อ๋อ
แล้วเราก็ค่อยๆต่ออัฒจันทร์
adapt ให้มันไหลลงมา
ให้มันไหลลงมาเพื่อให้มันเชื่อมให้ให้มีครบสี่ด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อฮะ ฮะ อ๋อฮะ
ค่ะ
ข้างในเนี่ยด้านหลังสนามแข่งขันนะฮะ มีสนามฝึกซ้อมที่โอ้โหมันใหญ่มากเลย
ใช่ใหญ่มากใหญ่มาก
อันนี้มันใหญ่เกินมาตรฐานของสนามฟุตบอลหนึ่งสนามเท่ากับกี่สนามครับเนี่ย
เกินค่ะ อุ้ยอันนี้ได้ประมาณสามอาจจะสามเลยค่ะ
อ๋อฮะฮะฮะตรงนี้ก็
ใช่ใหญ่มาก
ตรงนี้ก็สามสนามแล้วก็แยกแบบเขาเรียกว่าบริหารการฝึกซ้อมพอช่วงนี้หญ้าเริ่มเริ่มใช้เยอะก็จะไปขยับไปอีกที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ เราจะหมุนไปเรื่อยๆคือจะไม่ทำจะไม่ซ้อมที่เดิมเพราะไม่งั้นหญ้าจะโตไม่ทันแล้วก็ช่วงหน้าหนาวเนี่ย
เออ ครับ ฮะ
เจ็ดวันถึงจะตัดทีแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนหน้าฝนอะไรเงี้ยเราตัดทุกวัน
ฮะ ครับ
อันนี้หญ้ามันไม่โตค่ะเราก็ต้องค่อยคอยบริหารว่า
อ๋อ ครับ
เหมือน Academy ก็มาซ้อมที่นี่ด้วย
ฮะ
เชียงรายซิตี้ก็ซ้อมที่นี่ก็เลยกลายเป็นว่ามีหลายทีมใช้แล้วเราก็หมุน
แล้วมีสนามเล็กด้วย
สนามเล็กอันนี้เอาไว้ให้คนทั่วไปหรือแฟนบอลมาเช่า
เช่าอ๋อนะครับทำธุรกิจฟุตบอลด้วยอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูอัฒจันทร์ทั้งสี่ด้านตอนนี้จุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้จุประมาณหมื่นสองพันค่ะ
หมื่นสองพัน
ค่ะ
อากาศดีเนาะ
อากาศดีมากเชียงรายนะคะ
ครับ แล้วก็จอดรถสะดวกสบายมันไม่เหมือนสนามในเมืองที่
จอดสบาย
มันไม่มีที่จอดรถอันนี้ก็จอดได้ถึงข้างในเลย
ค่ะ จอดถึงข้างในแต่ก็ล้นเหมือนกันก็จะจอดกันริมถนนหรือว่าจะมีที่จอดรถเช่าฝั่งตรงข้ามอย่างนี้จอดได้ค่ะ
ครับ อ๋อฮะ ครับ
เราก็จะมีที่วิ่งค่ะ
วันก่อนเห็นมีเปิดคัดอะคาเดมี่มีเด็กมาเป็นพันเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยนะครับคือมันเป็นความฝันของเด็กๆในภาคเหนือ
พันกว่าค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ให้คิดว่ามาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
เออ เออเอออ่าฮะ
เพราะว่าดูจากตามที่สมัครมามาจากทั่วประเทศเลยเราประกาศต้นเดือนแล้วก็คัดปลายเดือนปรากฏว่ามีคนสนใจเยอะมากแล้วจริงๆปกติเราไม่ได้เก็บค่าสมัครเลยแต่ว่าพอมาเป็นช่วงโควิดเราก็เลยบอกว่าถ้าอยากมาจริงๆช่วยช่วยแบบเหมือนจ่ายค่าสมัครด้วยอะไรมีค่าใช้จ่ายแต่ว่าเรา
ครับ ครับ มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยอ่าฮะแต่ว่าได้เสื้อ
ให้เสื้อกับให้อาหารวันที่มาคัดอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า ครับ ครับ โอ้โหบรรยากาศมันมันมันบ่งบอกว่าเด็กๆเขาอยากจะมามีส่วนร่วมมาก
ใช่ใช่
นะครับ การที่ไฮไปเรียนอยู่อังกฤษ ที่ฮั่นเรียนอยู่อังกฤษ
พี่อันเรียนที่นิวซีแลนด์ค่ะ
นิวซีแลนด์แต่ว่าไปอังกฤษบ่อยมากช่วงนั้น
ไปอังกฤษบ่อยมากเพราะว่าชอบฟุตบอล
ไปดูฟุตบอล อ่าทีนี้ไฮก็มีโอกาสได้ดูสนามต่างๆเอามา adapt ใช้ยังไงบ้างฮะ
ใช่ เราก็เอามา adapt ตรงที่ว่าเราดูความเป็นสากลของเขาอะค่ะแล้วคือเรามาทำที่นี่เราก็พยายามที่จะทำให้ได้มาตรฐานเหมือนกับเขาไม่ว่าจะเป็นห้องแต่งตัว
ครับ อืมอืม
แล้วเราก็อยากจะทำไอ้นี่ที่ยังไม่ได้ทำก็คือ Hall of Fame ที่เอาไว้โชว์ถ้วยหรือว่าเกียรติประวัติต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ผลงานตอนนี้ผลงานมันก็มีเยอะแล้ว
เยอะแล้วค่ะแต่ว่าเป็นโปรเจกต์ที่
นะฮะ ครับ
ถ้าเกิดว่า ตอนเนี้ยโควิดนิ่งปุ๊บเราก็จะทำต่อจากทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูรถเชียงรายนี่รถฟุตบอลร้อยแปดก่อนอ่ะมาถ่ายรูปกับท่านประธานหน่อย
ได้เลยค่ะ
อ่า
เมื่อกี้ตามหลังมาเอง
อ่ะมาถ่ายรูปให้หน่อย
โอเคไหมคะ
อ่ะ นี่รถบัสเชียงรายใช่ไหมครับ
รถบัสค่ะ
แล้วเอ่อเดินทางทั่วประเทศเลยไหมฮะ
ไม่ทั่วประเทศค่ะ <laughs> อันนี้เฉพาะเชียงราย
อ๋อหมาย เฉพาะในเชียงรายแล้วก็เดี๋ยวก็นั่งเครื่องไป
ค่ะ ใช่
แล้วไปที่ต่างๆก็จะมีใช้รถบัสในท้องถิ่นเอา
ใช่ค่ะ
ทำนองนั้น
ใช่
นะฮะ อ่าสีอย่างนี้ไปไหนเห็นชัดเจนนะฮะ
ชัดเจนค่ะ
กวาง
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับจากด้านนี้ก่อนเข้ามาในบริเวณสนามประธานจะพาไปดูห้องอะไรบ้างครับเอาจากห้องประชุมก่อนไหมอ๋อ
ได้เลยค่ะ เข้าเข้าฝั่งนี้ก็ได้
นะฮะ นี่เข้าคนละประตูเลย <laughs> ครับอันนี้เป็นห้องประชุมสำหรับ
ใช่ เข้าได้สองประตู อ่า อันนี้เป็นห้องประชุมสำหรับออฟฟิศ
ฮะ
พนักงานออฟฟิศทุกคน
อ๋อครับ
ค่ะ แต่ไม่ใช่ห้องประชุมนักบอล เพราะนักบอลจะไม่นั่งอย่างนี้ จะนั่งอีกเป็นห้องแบบ theater อีกทีหนึ่ง
อ่า
แล้วก็อันนี้สามารถใช้ประชุมอย่างอื่นได้ด้วยแบบข้างนอกมาเช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน่วยงานราชการมาเช่าหรือมาขอใช้อะไรเงี้ยก็สามารถ
อ๋อครับ อ๋อฮะ
ให้ใช้ที่นี่ได้สะดวกสบาย มีเครื่องเสียง มีแอร์พร้อม
ครับว้าวนะฮะ
แล้วปกติแมตช์คอมแล้วก็วันแข่งผู้จัดการทีมก็จะประชุมห้องนี้
ก็จะประชุมที่นี่ อ๋อครับอ่ะไป
ค่ะ แล้วก็
แล้วมีมี
อันนี้เป็นห้องพักนักกีฬาทีมเหย้า เดินเข้าไปแล้วก็คุยไปเข้าได้เลยค่ะ
อ๋อนี่เจ้าบ้าน อ่า
ไม่มีความลับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นตาราง
<laughs> ไม่มีความลับแต่มีความเครียดใช่ไหมเวลา
ค่ะ มี
เวลาที่เกมเดือดเดือดเนี่ยเครียดขนาดไหนเอ่ยห้องนี้
ความเครียด เครียดมาก ถ้าเครียดมากๆก็จะคือจะเงียบกริบเลย ได้ยินเสียงหายใจ
อ่า
<laughs> ได้ยินอะไรอย่างนี้
ครับ
อันนี้ก็จะอาจจะเรียว
เราจะเห็นใครเสียงดังที่สุดในห้องนี้เอตโลโปเกที่สุด
จะมีคนที่มาใหม่ก็คือซีโรดเนี่ยเขาจะ
จะบิ้ว
เขาจะบิวเขาหมายเขาจะ
อ๋อ
เขาจะมีความฮา
อ่าฮะ
<laughs> ที่จะ
ครับ
คอยพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คนอื่นก็คือ character ค่อนข้างเงียบหมดเลยอะทีมไฮแบบเด็กดี character เด็กดีไม่รู้จะ
<laughs> อันนี้เป็นเป็นพวกล็อกเกอร์ประจำทุกคนเอากุญแจกลับบ้านหมดเลย
กัปตันกัปตัน แล้วแต่ค่ะ อันเนี้ยถ้าเกิดไม่มีของสำคัญเขาก็จะไม่เอากลับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนล็อก
อ๋อ อ๋อครับก็จะใช้เฉพาะวันเฉพาะวันที่มีแมตช์แล้วก็ซ้อม
อยู่แล้วเพราะว่าของก็ไม่หายใช่ วันที่มาซ้อมใช้ทุกวันค่ะทุกวันที่มาซ้อม
อ๋อ ครับ นี่นะฮะโทรส่งโทรศัพท์มาวางไว้เต็มหมดเลย
ใช่ เพราะว่าที่นี่ของไม่หายค่ะเป็นวันที่เขาใช้
<laughs> อืมถ้าปกติวันแข่งก็จะมีเสื้อจัดเรียง
วันแข่งจะเป็นเซตเดียวกัน
ครับ
ก็คือผ้าเช็ดตัวเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นเสื้อแข่งกับเสื้อซ้อม ก็คือสตาฟก็จะมาแขวนให้หมดเลย
จะมีคิดแมนมาจัดการให้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วรองเท้าคู่ที่เขาจะใช้อะไรเงี้ยก็จะมีคนมาเตรียมให้
อืม ครับ เอาชนครับยกดื่มกันสักกระป๋องหนึ่งไม่ใช่ใช่ไหมฮะน้องไฮ
อันนี้เป็นที่แช่น้ำแข็งของนักฟุตบอลค่ะ พอดีเป็นช่วงโควิด ก็เลยอยากให้ต่างคนต่างแยกกันแช่อะไรอย่างเงี้ย จริงๆเรามีหลายถังด้วย คนนึงก็คือจะลงไปนั่ง
อ่าฮะ
<laughs> ปกติจะแช่รวมแล้วก็จะมีแบบที่เป็นเบาะที่เป็นไออ่างพลาสติกด้วย
ครับ นี่ทุกๆวันจะนัดหมายกันตรงนี้ใช่ไหมครับ
ในในไลน์กลุ่มเป็นส่วนใหญ่แล้วสตาฟก็จะมาลงตรงนี้ด้วยเผื่อใครไม่อ่านไลน์กลุ่ม
ฮะ ฮะ
ก็มายืนดูบอร์ดแทนค่ะ
อ่าฮะ เสร็จแล้วก็จะเดินต่อไป อันนี้เป็นห้องอะไรเอ่ย
อันนี้จริงๆเป็น doping control ก็คือมาตรวจโดปที่นี่แต่
ครับ อ่าฮะ
พอมันว่างๆวันอื่นไม่มีอะไรทำเราก็เลยมีโต๊ะสนุก
อ๋อสันทนาการไปด้วยเลย
ใช่แล้วนักฟุตบอลก็จะมาผ่อนคลาย
อ๋อครับ
มาห้องนี้ก็จะมารวมกันห้องนี้แต่ว่าช่วงนี้ต้องใส่หน้ากากด้วยถ้ามาเล่น
อ๋อฮะฮะฮะ
ค่ะ เพราะว่ามันเสี่ยงเนาะแต่ว่าก็เป็นที่ให้เขาผ่อนคลายแล้วก็ได้ <coughs> เล่นเป็นทีมด้วยอ่าบางทีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เฮฮากันไปนะครับ
สมาธิด้วยอ่าใช่
ฟิตเนสที่นี่ถือว่าสมบูรณ์แบบมากเลยใช่ไหม
ก็ถือว่าเราพยายามหาเครื่องให้มันครบ
ครับ
ด้วยค่ะ แล้วก็เครื่องคือค่อนข้างดีด้วยแบบทน อันนี้ซื้อมาเกินห้าปีแล้วทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ยังยังดียังสมบูรณ์อยู่
เชียงรายนี่ต้องเน้นฟิตเนสมากเพราะว่าใช้ผู้เล่นแบบโอ้โห พี่เห็น แต่ละคนนี่นะครับแข็งแกร่งเล่นกันเป็นพันนาทีอย่างพิธีวัฒน์เต้อะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นต้อง
ใช่ใช่เต้จะลงได้
ต้องอัดฟิตเนสกันหนักๆเลยใช่ไหมฮะ
เต้ค่อนข้างจะลงได้ เก้าสิบ นาทีตลอด คือเราพยายามอยากให้ผู้เล่นน่ะเล่นได้ครบ
ครับ
เก้าสิบ นาทีตลอด ดังนั้นคือการเข้ายิมเนี่ยคือสำคัญมาก
อ่าฮะ
ตอนเช้าเราก็จะเข้ายิม
อือหือ
ตอนเย็นเราก็จะมาซ้อมลงทีมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ห้องทำงานของโค้ชก็อยู่ข้างหน้าห้องฟิตเนสเลยใช่ไหม
เข้าไปดูได้ ใช่เลย อันนี้เป็นห้องทำงานของโค้ชเอาไว้ประชุมเอาไว้ทำทุกอย่าง
ครับ
อันนี้
อืม
นอกจากเข้ายิมรวมแล้วเราจะมีเข้ายิมแยกด้วย ทางทางโค้ชฟิตเนสเขาก็จะบอกว่า
อ๋อ
เอ้ย ใครต้องมากี่โมง แล้วมากับกลุ่มไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
คือต้องซ้อมแยกด้วย
ครับ
ค่ะ ก็คือเราซ้อมค่อนข้างเช้าเย็น
ก็จะวางวางวางแผนการฝึกซ้อมให้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ประธานมาเยี่ยมดูเด็กๆซ้อมบ้างป่ะครับ
มาค่ะ แต่จะมาแบบเงียบๆ คือใครจะมาแอบยืนดู
อ่า
ค่ะแล้วก็
ใคร อืม
บางทีก็อยู่สนามซ้อมก็จะนั่งอยู่ตรงนั้นจนกว่าเขาจะซ้อมเสร็จ
ใครฟิตไม่ฟิตใครฟิตไม่ฟิตนี่รู้เลยมีรายงานไหมฮะ
รู้ มี
อ๋อ
ดูตลอดค่ะมี
อ๋อฮะ
ทางทีมงานก็จะรายงานว่าอ่ะใครวิ่งเยอะสุดแล้วอัตราการเต้นของหัวใจเป็นยังไงแล้วก็ค่าแบบความเหนื่อยอะค่ะมันจะแบบตรวจเลือดได้
ครับ ฮะ ใช่ครับประธาน
อันนี้ห้องปริ้นไวนิลสติกเกอร์แล้วก็ตัดเฟกเองที่เป็นหลังเสื้อนักฟุตบอลอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้ คือไวนิลป้ายใหญ่ๆทำได้หมดเลย
ทำได้หมดเลย
โดยปกตินี่เขาจะจ้างร้านไม่ใช่เหรอครับ
ปกติจะจ้างร้านเราก็เคยจ้างแต่ว่าฤดูกาลนี้เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องมาทำเองเลย
เก่งมากแล้วก็ประหยัดต้นทุนได้เยอะ
เข้ามาดูได้ค่ะ
และเอ็กก็ทำมั่วๆไป
พี่เอกก็ศึกษาเรียนรู้ใหม่หมดเลย
<laughs> ป้ายที่นี่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างไงนะครับเพราะว่าเพิ่งทำปีแรก
ใช่ ปริ้นเอง
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นจริงๆแล้วทำตรงหมดแหละนะครับโอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยนะครับอ่ะเข้าไปในสนามกันครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
โอ้โห สนามเชียงรายถือว่าสมบูรณ์แบบมากนะครับทั้งในสนามทั้ง
ค่ะ
Facility ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าใครมาเที่ยวเชียงรายนะครับ ออกจากสนามบินมาแล้ว ก็แวะที่นี่ก่อนนะครับ มี stadium tour ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ยังไม่มีค่ะเพราะว่าช่วงนี้ใช่ใช่พาดูได้คือเหมือนถ้าเกิดโดยเฉพาะถ้าเป็นหน่วยงานราชการหรือว่าสถานศึกษาอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราจะพามีไกด์ให้ด้วยไกด์ก็คือพนักงานเราที่เป็นออฟฟิศทั่วไป
ยังไม่มีแต่พาดูได้ ครับ อ๋อ ฮะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็แต่ว่าช่วงนี้คือถ้าไม่ติดต่อมาเราจะไม่ได้เปิดให้เข้าค่ะเราก็จะมีแค่ตรง shop ด้านหน้าเมกาสโตร์
ครับ ครับ
เท่านั้น
ทั้งหมดนี้คือลีโอเชียงรายสเตเดียมนะครับ เดินออกมาแล้วจากสนามบินก็เจอเลย วันนี้ประธานน่ารักมากนะครับ
ค่ะ
ประธานไฮพาเราเดินชมทุกมุมของสนามแห่งนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับโอกาสหน้าจะได้มาเยี่ยมใหม่นะครับ
ยินดีค่ะ
ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ลากันไปก่อน
ค่ะ ขอบ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล หนึ่งร้อยแปด นะครับ